สวัสดีครับ วันนี้ D I D Sharing Session ตอนที่ หก เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง Habit หรือนิสัยพฤติกรรมสันดาน มันคืออะไร สำคัญยังไง จำเป็นแค่ไหนในชีวิต อ่า เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยครับ อ่า เราก็เข้ามาดูกันที่สไลด์ที่ใช้จนน่าจะเริ่มคุ้น น่าจะเริ่มชินตากันแล้วนะครับ ก็เราไปเริ่มไล่ดูกันเลย Habit ครับ ศูนย์สาม เป็น ศูนย์สาม ของ D I D Working System ของเรา Working System ของเรา ย้อนกลับไปนิดนึงก็จะเริ่มจาก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ทำไมเราเริ่มจาก ศูนย์ศูนย์ เพราะว่า ศูนย์ศูนย์ เนี่ย ถ้าคุณไม่รู้จักตัวเอง มันก็จะไป ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้ ถึงจะสร้าง หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ได้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ที่แท้จริงที่คุณต้องการ นั่นก็เป็นเหตุผลเบื้องหลังที่เราตั้ง D I D Working System เป็น ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์ห้า ครับ วันนี้ Overview ของ Habit เนี่ย เราก็จะมาแนะนำกันว่า แนะนำพูดถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วของผมเอง หรือของที่คนอื่นได้แชร์มา อ่า Habit ให้เราก็ไปทำความรู้จักกันว่า Habit หรือนิสัยพฤติกรรมสันดานเนี่ยมันคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ แล้วก็เราจะเปลี่ยนมันได้หรือเปล่า อ่ะ ครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ย ในการที่รู้ตัวเอง อย่างเช่น อ่า เวลาเอา ถ้า ถ้าคนที่อายุ อายุผ่าน อ่า น่าจะ สิบแปด นะครับ ในประเทศไทยเนี่ย ที่ได้ อ่า ใบขับขี่ขับรถยนต์อย่างเงี้ยครับ ทุกคนที่ขับรถเมื่อไหร่ อยู่ใต้พวงมาลัยเมื่อไหร่ มันก็จะมีปีศาจ <laughs> ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะสิงวิญญาณเราอยู่ ทำให้อะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย อารมณ์เราจะพุ่งปุ๊ชทันทีเลย โดยส่วนมากคนจะเป็นอย่างนี้ มีบางคนที่สามารถ ควบคุมตัวเองได้ไหม ได้ครับ มีครับ คนที่ทำได้ แต่โดยส่วนมาก คนโดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนที่แบบตัดหน้าหน่อย อื้อหือ ตัดหน้าได้ยังไงวะ อะไรอย่างนี้ครับ นั่นน่ะ นั่นคือ habit นิสัยพฤติกรรมของเรานะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้น อ่า มัน มันช่วยบ่งบอกให้เรารู้ตัวเองได้ในหลายๆอย่าง อย่างเช่น ถ้าใครเลี้ยวแล้วไม่เปิดไฟอย่างเงี้ย ทำไมคุณถึงโมโห เพราะว่าคุณน่ะใส่ใจในเรื่องนั้น คุณก็เลยโมโห พฤติกรรมของเราก็เหมือนกัน อะไรที่เราใส่ใจมันน่ะ มันจะทำยิ่งให้เรายิ่งมองเห็นมันชัดเจนขึ้น ไม่ว่าข้อดีข้อเสียของมัน เราจะเห็นมันชัดเจนขึ้น นั่นนะครับ ก็คือ habit ก็คือพวกนิสัยพฤติกรรมสันดานพวกเนี้ย เราก็ต้องเรียนรู้มัน วันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้มันว่าเราว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และเราอ่ะจะทำยังไงถึงจะเปลี่ยนแปลงมันได้ แต่ถ้าพูดถึงในส่วนของนิสัยพฤติกรรมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าวิดีโอ สิบ นาทีของวันนี้จะพูดได้ครบหมด แล้วก็คุณเอาไปใช้ได้ตลอดนะ มันเป็น มันเป็นหัวข้อที่แบบยาวมาก เพราะว่ามันต้องเรียนรู้ไปถึงจุดเริ่มต้นของคุณด้วย จุดแรกเลย แล้วก็สิ่งรอบๆข้างที่หล่อหลอมให้คุณน่ะเป็นตัวคุณถึงทุกวันเนี้ย มันก็เลยเป็น topic ที่ต้อง ต้องคุยกันนานนะครับ มันต้องเข้าใจตัวเอง มันต้องรู้ส่วนประกอบหลายๆอย่าง วันนี้เนี่ยก็ขอจะมาแนะนำแค่ส่วนเบื้องต้นแล้วกัน เป็นส่วนเอาเป็นว่าย่อๆนะ ย่อๆ แต่ว่าให้ ให้ใจความเยอะๆ ในส่วนของว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และเราจะทำยังไงเราถึงจะเปลี่ยนแปลงกันได้ ครับ Habit นิสัยพฤติกรรมสันดานเนี่ยมันคืออะไร อ่ะ อย่างในรูปภาพเนี่ยก็จะเห็นเป็นคนที่วิ่งในล้อในล้อหมุนอย่างนี้นะครับ ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราทำบ่อยๆ ทำจนชินจนเป็นนิสัย มันก็เป็นการกระทำที่เราทำจนเคยชิน จนแบบมันออโต้อะ พอเรา พอเราเจอ เจอการกระทำอะไรที่ ที่เข้ามาหาเราอย่างเงี้ย การตอบรับของเราเนี่ยนั่นน่ะคือ habit ของเรา คือนิสัยของเรา เราก็จะตอบรับปึ้งทันทีเลย นั่นน่ะแหละครับ นั่นแหละครับ ที่คุณต้อง ต้องพยายามรู้จักตัวเองให้ได้ว่า ไอ้นิสัยของเราตรงเนี้ย เวลาเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เราจะทำอะไร ทำอะไรตอบรับมัน มันก็คือการกระทำที่เคยชิน ที่เราเคยชินตลอด อย่างเช่น การ การกระทำที่เคยชินง่ายๆเนี่ย คืออะไรครับ แปรงฟัน ทุกคนแปรงฟันทุกเช้าเย็นเนาะ ถ้าไม่แปรง <laughs> ก็มันก็จะยากหน่อยที่จะไปคุยกับคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นหนึ่งที่เรา ที่เราทำเป็นกิจวัตรประจำวัน โดยเฉพาะคนไทยเราก็จะชอบที่จะอาบน้ำสองเวลา โดยส่วนมากแล้วกัน บางคนก็เวลาเดียว แต่ส่วนมากก็จะเป็นอาบน้ำตอนเช้าก่อนไปเรียนไปทำงาน แล้วก็อาบน้ำตอนเย็นก่อนนอนนะครับ ในส่วนในคำอธิบายที่สองเนี่ยก็คือการกระทำที่ทำตลอดหากเจอเหตุการณ์เฉพาะนั้นๆ อย่างที่พูดเมื่อกี้คือถ้ามีเหตุการณ์อะไรวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยครับ เราก็จะปฏิบัติออกไปในแนวทางใดแนวทางหนึ่ง อย่างสม่ำเสมอเสถียรก็ว่าได้ ทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์นี้ เราก็จะตอบปึ้งไปอย่างนี้ ดีหรือไม่ดีอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับ ว่า ว่าเราจะทำกันยังไง เราจะปรับกันไหม หรือสิ่งที่ทำอยู่มันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เข้าตาคนนั้นคนนี้ เนี่ยแหละครับทำไมถึงบอกว่า <laughs> วิดีโอนี้วิดีโอเดียวไม่พอมันต้องคุยกันอีกเยอะอ่ะคำอธิบายที่สามการกระทำที่นำพาคุณไปถึงจุดที่คุณรู้สึกปลอดภัย ภาษาอังกฤษง่ายๆก็คือ comfort zone จุดจุดปลอดภัยของเราเนี่ย การกระทำของเราอย่างเช่น ถ้าเราทำงานอยู่ แล้วหัวหน้าเรามาพูดว่าเราปุ๊บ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 อย่างนี้ การกระทำของเราที่เกิดจาก reaction นั้นน่ะ reaction ก็คือการกระทำของเราที่ตอบรับกับสิ่งสิ่งที่มาอย่างนั้นเนี่ยเราทำยังไง อย่างเช่น บางคนก็จะวิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำเพื่อไปร้องไห้ บางคนก็จะเถียงกลับไปทันทีเลยว่า อ้าว อย่ามาว่าฉันนะ ฉันไม่ได้ทำอย่างนี้ ทำไมคุณไม่ว่าคนนั้นบ้าง อะไรประมาณนี้ อันนั้นก็เป็นนิสัยพฤติกรรมเป็นสันดานของเราที่จะตอบกลับไปกับเหตุการณ์ที่วิ่งเข้ามาหาเรา และอย่างที่บอกเมื่อกี้มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แต่อันเนี้ยมันอยู่ที่เราอ่ะจะมองมันยังไง บวกกับโลกมองอย่างไร แต่ในที่สุดมันจะกลับมาที่ตัวคุณเอง อย่างสโลแกนของเรานะครับ change your world ยังไงคุณก็ต้องกลับมาอยู่ที่ว่ามันคุณได้ประโยชน์จากมันหรือเปล่า อาจจะไม่ต้องไปฟังคนอื่นมากนะครับ ฟังตัวเองไว้ดีที่สุด เพราะถึงยังไงทุกอย่างมันเริ่มจากตัวคุณ ครับ แล้วก็ขอฝากคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไว้นะครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าความความบ้าคลั่งความความที่มันมันไร้เหตุผลแล้วกัน พูดนี้พูดแบบในมุมที่ที่ที่หาคำแปลยากกับ insanity ใช่ไหมครับความที่ไร้เหตุผลเนี่ยก็คือการทำอะไรซ้ำๆแต่หวังได้ผลที่มันแตกต่างฝากไว้แค่นี้ครับ ส่วนทำไมมันถึงสำคัญเนี่ยก็มันคือตัวคุณ นิสัย พฤติกรรมสันดานมันก็คือตัวคุณ เพื่อให้คุณได้รู้จักตัวเองว่าคุณน่ะคือใคร แล้วคุณทำอะไรอยู่ แล้ววันข้างหน้าเนี่ยพฤติกรรมของคุณที่มีอยู่ตอนเนี้ยมันจะช่วยให้ดีขึ้น หรือว่าจะดึงคุณลง ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้คุณรู้ว่า คุณอยากจะไปที่ไหน จะไปอย่างไร คุณก็ต้องมาปรับบางอย่างที่เป็นพฤติกรรมของคุณอยู่ตอนนี้เป็นนิสัยของคุณอยู่ เพื่อให้โอกาสวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า แล้วคุณก็ต้องยอมรับ แล้วก็ปรับปรุงมัน ปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลง นิสัยบางอย่างที่ดีอยู่แล้ว เราก็แค่ปรับให้มันดียิ่งดีขึ้นไป กลายเป็นกลายเป็นจุดแข็งของเรา แล้วก็นิสัยที่มันเรียกว่าแย่ เรียกว่าไม่ได้ประโยชน์กับตัวเราเองแล้วกัน นั่นน่ะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง หรือหยุดทำมันซะ เราจะได้สร้างพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ให้โอกาสพรุ่ง ให้โอกาสกับพรุ่งนี้เพื่อให้เราได้เดินไปข้างหน้า และเราก็ต้องหาเหตุผล วางเป้าหมาย และแผนการที่จะมาปรับตัวเองได้ อันนี้คือทำไมมันถึงสำคัญที่ต้องรู้ว่ามันคืออะไร โดยส่วนโดยส่วนมากอย่างที่รอบๆข้างเราอย่างเงี้ยนะครับเราลงมือทำอะไรลงไปเนี่ยบางทีอ่ะเราไม่เคยใส่ใจว่าเนี่ยมันคือนิสัยมันคืออะไรเราหรือเปล่าเราก็แค่ทำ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 โดยไม่ได้มาหยุดนิ่งนั่งพักสักนิดหลับตา พิจารณาว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนิสัยของเราที่ผ่านๆมาเนี่ยทำให้เรามาถึงจุดนี้เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราควรจะปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นอ่าสุดท้ายเราเปลี่ยนได้ไหมได้แต่คนส่วนมากไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนเพราะอะไรครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยมันยากเพราะว่านิสัยของเราก็คือเป็นเป็นจุดปลอดภัยของเราเป็น comfort zone ของเราแล้วเนี่ยการที่เราจะเดินออกไปจาก comfort zone ของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่ท้าทายเป็นอะไรที่ไม่สบายตัวไม่สบายใจมันก็เลยยากแนวทางเพื่อจะเปลี่ยนตัวเองหรือให้เดินออกจากนิสัยที่แย่ๆของเรานิสัยที่เราไม่ชอบที่มันไม่ได้ช่วยทำให้อนาคตเราดีขึ้นเนี่ยทำให้ทำให้เราไม่ไปถึงความสุขมันจะมีวิธีการเปลี่ยนอะไรได้บ้างใน DID Working System เนี่ยครับเราก็จะแนะนำอยู่สี่วิธีวิธีการใหญ่ๆหนึ่งหาระบบหาแนวทางมาใช้ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามให้โอกาสมันครับลองนำมาใช้ลองดูก่อนถ้ามันไม่ work คุณอาจจะแค่ต้องไปแค่ปรับบางอย่างของระบบที่เราลองเอามาใช้เพื่อให้มันเข้ากับตัวเราหรือคุณก็แค่ต้องหยิบยกระบบใหม่มาใช้แต่ขอให้ทดลองสักหนึ่งเปิดโอกาสตัวเองเปิดกว้างหัวใจเราเพื่อยอมรับระบบเข้ามาสองถ้าอยากได้ shortcut shortcut เลยคือแบบได้เรียกว่าอะไรครับทางลัดเนี่ยคุณก็ต้องไปหาโค้ชหรือหาที่ปรึกษามันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณภาพของโค้ชหรือที่ปรึกษาด้วยว่าเขาเข้าใจตัวเราจริงๆไหมเขาเข้าใจไปถึงแก่นของเราไหมว่าเราอยากได้อะไรไม่ใช่ว่าเราเราตอบส่งโจทย์ให้ A เขาก็บอกว่าโอเค A ไม่ใช่เขาโค้ชหรือที่ปรึกษาที่ดีเนี่ยควรจะต้องควรจะต้องช่วยแนะนำเพื่อให้คุณเนี่ยขุดลึกเข้าไปถึงแก่นของคุณได้แล้วก็รู้ว่าการแก้ปัญหาที่แท้จริงเนี่ยหรือสิ่งที่คุณที่คุณต้องการที่แท้จริงมันคืออะไรสามกลุ่มคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง ก็คืออย่างเช่นคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเอาง่ายๆเปลี่ยนแปลง เรื่องเมื่อกี้อย่างขั้นต้นเราพูดถึงเรื่องขับรถอ่ะคุณอยากจะจะเปลี่ยนแปลงว่าถ้าเกิดมีคนตัดหน้าเนี่ยคุณจะไม่โมโหคุณก็ต้องหากลุ่มเพื่อนเนี่ยครับ มาเล่นเล่นเป็นเกมกันพนันกันว่าเออถ้าใครหลุดตรงเนี้ยโอเคต้องลงลงขันนะห้าร้อยบาทอะไรประมาณนี้ทุกครั้งที่ เสียสมาธิเสียอารมณ์เพราะว่าคนตัดหน้าคุณก็ต้องลงขัน นั่นนะครับ ถ้าเรามีคนอื่นคอยช่วยดันอะไรพวกนี้ เราก็จะเปลี่ยนตัวเองได้ แล้วเหตุผลสุดท้ายก็คือ หาเหตุผลหาขุดไปให้ถึงตัวของเราเองเพื่อหาเหตุผลที่จำเป็นว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนนิสัยแย่ๆตรงนั้นเราถึงจะสามารถเปลี่ยนมันได้ ครับ วันนี้ ก็จะเป็นอ่ะก่อนก่อนไปถึงช่วงสุดท้ายเนี่ยก็อยากจะ recap แป๊บนึงนะครับมีสี่แนวทางที่เราแนะนำนะครับก็คือ ระบบ หาแนวทาง โค้ชหรือที่ปรึกษาสามกลุ่มคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงสี่เหตุผลที่จำเป็น ครับวันนี้ก็ อยากจะฝากให้ทุกคน เปลี่ยนตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจ ติดต่อติชมของเราเนี่ยก็ติดต่อเราเข้ามาได้ที่อีเมลโทร Facebook หรือเว็บไซต์ของเรานะครับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ